สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาจูบน้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาจักมาจูบน้ำขึ้นจากหนอง สิเอาปลามาปิ้งกินเพลคือเก่าพี่น้อง กินปลา กินปลาหลายๆ พี่น้อง จั่งสิได้สลาดเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งมาชมนำกันว่าสิได้ปลาหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง สิพอกินเพลอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งมาชมนำกันเด้อ <laughs>
น้ำมาหาก่อน อยู่ห้องเบิ่งเดียว
กำลังจัดเตรียมสถานที่พี่น้อง กำลังสิติดจักเครื่อง
มันบ่แม่นเบาปานใด มันดูดน้ำก็ได้ ใส่ให้ น้ำก่อน ใส่ให้มันเองนี่แหละก่อน มันสิล้นเนาะ จั่งเอานี้ ไปให้มันเป็นลงอีก
สบายดี FC บ๊ายบาย สบายดีสิ สบายดีเด้อ ข้อยสิงมปลา คุณน้าสิงมปลาบ่ จะสิงมปลาบ่ล่ะ จะงมปลาอยู่ จะงมอยู่ เป็นยังงมปลาเลยพี่น้อง เอาน้ำใส่ให้พวกคุณเฮ็ด พวกคุณเนาะเฮ็ดเป็น พวกคุณกำลังสิติดจักเครื่องพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันพี่น้อง คือสิบุงประมาณจักชั่วโมงหนึ่งพุ้นบ่จักพอ
เออ บางเทื่อก็ 20 นาทีก็ได้
มุงครึ่งชั่วโมงพุ้นเลยพี่น้อง เพื่อน้ำสิบกเด้อ
เอาเร่งไว้มันก็ไว
รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้อง สิได้พอกินพอปิ้งพอหีบอยู่บ่
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
รอลุ้นนำกัน ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว ขึ้นบ่ ขึ้นบ่พ่อ คือบ่ขึ้น เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเฮิงเติบ มุง5 นาทีพุ่นแหละจังออกนะ ปูหน้าอย่างงุ่มปลาพี่น้อง
แล้วก็พุ่งก็อยู่ทุกวันนะ ตากแดด
รอประมาณ น้ำบกแล้วพี่น้องเด้อหลายสิท้ายเบิ่งอีก หาน้ำบกพุ่นแหละเนาะสิท้ายเบิ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ น้องเอ้ยไก่แล้ว
รู้ไปแล้ว
ไก่สิบกแล้วพี่น้อง
เห็นยังเลย นี่คือปลาแหละ มันอยู่ได้อยู่ปลา
อุ้ยปลาลอยโดนเรียนโดนเรียนอยู่
เขาได้ปิ้งอยู่บ้าน
สอนเอามือนั้นบ่ได้พี่น้องน้ำมันเลิกน้ำมันได้เห็นเด้ปลาเต้นอยู่
ลองไปซิ่วอยากเห็นไปซิ่ว
สิได้ได้อยู่บ่เนาะอู้ปลาเต้นพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ รอหลุดน้ำกันพี่น้องสิได้ได้ซำใด เจ้าพ่อกำลังขุดอันนี้อู้พี่น้องปลาเต้นพุ่นนะพุ่นนะเราไปเก็บเอาไหมพุ่นนะลงไปเก็บเอาไหม ไปเอา ลงไปลงไป ขอบคุณทั้งก้นจ้านั้น ทั้งนี่เขาเวียงเอาไปใส่ โอ้พี่น้องเอ้ยเต้นบ่เปียบ่เปียอยู่ เดี๋ยวสิลงไปงุ่มก่อนบัดนี้ นี่ หลายอยู่ได้ป่าน่ะเนาะอู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเรามาเก็บไปไป ป้าพี่น้อง ลงไปเก็บกันเด้อข่อยก็ได้
เรื่องข้าวก็ แล้วตำหำเนาะ
หลายบ่ป่านะอู้หลายพี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่เนาะ พุ่นน่ะ เต้นจุ้มเจียมจุ้มเจียมอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะน่ะอยากกินขนมแน่อยากงุ้มปลาแน่
ที่มาแล้วมาปล่อยที่จะเอาลงมาเลยเนาะ
อ๋อพี่น้องพุ่นน่ะ
มันบ่ไป
น้ำหนักมันเอาปล่อยให้หน้ามันง่าย
น้องบ่ได้ใหญ่ปานใดได้ น้องที่เฮาเคยควงแหสุนั่นแหล้วพี่น้อง
ปล่อยน้ำมันมันรั่ว
นี่
ไปเรื่อง
พุ่นน่ะขนมจะเอาเมียนก่อนไหมล่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
เอาเป็นไปทั้งที่ต้มคือ
โอ้หลายดีได้งอมอยู่เผย
น้ำคืนน้ำคืนน้ำคืนปลาที่ตำปลา
เนาะ มึงเนี่ยพุ่นน่ะ
ปลาที่เต้นตำไว้ขึ้นไว้ ปลาที่เต้นตำ
โอ้โหเต้นขึ้นมาโซ่กล่องแน่โซ่กล่องแน่
ปากปาก
เออ โอ้หลายปะโทเฮาสอนมื้อนั้นยังบ่ได้หลายเนาะเพิ่นเนาะ โอ้มื้อนี้หลายดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ผู้
ปลามันอยู่ด้วยเนี่ย
น่ะเต้นจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอยู่ผู้น่ะลงไปงุ้มไว้เออ ผู้น่ะหน่อยลงไปแล้วขนมนั่นเอาเมียนก่อน
ปลาน่ะ
น้ำออกน้ำออกท่อที่ดูด
ขนมนะ
ท่อที่ดูดนะ ท่อที่ดูด
<laughs> มันอยากจับปลา ขนมนะเอาเมียนก่อนมาแล้วจังกิน โอ้ปลาเต้นขึ้นมาเลยจับเอาจับเอาวันนี้
แม่
จับเอาไว้ พอขนมน้ำเปิด <laughs> ขนมก็อยากกินป้าก็อยากจับพี่น้อง อยากว่าน้ำบุญหน้าหน่อยนี่ดิ ถ้าเบิ่งผู้พี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปงุ่มกันเด้อวันนี้อดบ่ไหลแล้ว อดบ่ไหลแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงยังไปยังมามันจะจับหำพี่น้อง จับหำมึง
ลงไปงุ่มก่อนเด้อค่ะ
ต้องรอคำถาม
ว้าว ว้าวนั่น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 เต้นเลย ว้าว อุ้ย อุ้ย
จับปลากับบ่ได้มา
ตั้งบ่ได้โอ้ยปลาคอมาดูมาดู
มัน
เดี๋ยว เย้ ได้แล้วพี่น้อง อุ้ยปลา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 มาใส่ทางมาใส่ ไปทางพี่น้อง
มันบ่ได้ขึ้นได้ลูกเกิด
พอแล้ว
บ่ได้
ว้าพี่น้อง
เอ๊ะปลาดุกเนาะ
เด้ปลาลูกถึงนี่ เบิ้ง ได้อยู่ดอก
ขวบลงนี่ มันเด้อ
โอ้ยได้อยู่ดอก
ลงลงขวบลง ตั้งอยู่ไหน
นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง
นั่นเกียกแล้วบาดนี้ตกถึกแล้วบาดนี้ ถึกตกแล้วบาดนี้
เดี๋ยว จะเหยียบประคอ
อยู่หลังมันสวนเอาโล
มาใส่ปูนะ
เอาแม่ตัวหน้าตัวหน้านั่น เด้ข้างหน้าเด้ เด้เอาแม่ เอาแม่จับจับสองมือสองมือ โอ้ยท่านครับ
จับท่านอยู่บ่ปูนะ นี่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  ได้แล้วพี่น้อง
ไปไปมันปักมึง ปักมือปลาดุกนั่น
สองมือจับอยู่มือเดียว
ไปไปปลาดุกนั่น
ว้ายลายดีล้อได้นี่ได้
ไปไปปลาดุกเด้อ หาพี่มางมอยู่พี่ งมอยู่พุ่น
งมเหยียบปลาดุกแหละ
งมอยู่ในหานะ
สามตัว น้องสามตัว
พุ่นงมทั้งพุ่น
ปลาถูก
เอาแม่เอาแม่สองมือสองมือ มือเดียวมันได้ สองมือให้ได้นี่ห้ำนี่
ลูกเนาะ
โอ้ยได้แล้วต้องคอจะเป็น ยับยับมันเหยียบเอาปลาดุกนี่
ได้อีกแล้วสามตัวสามตัวพี่น้อง ป้า
เอา
จะปลาปาก นะ
เออใส่
ปลาข้าว
ถังจับสองมือ
ปลาปากพี่น้องปลาปากเล็ก
จับแห้งจับแห้งจับแห้งจับสองมือ
ตามมาตามมามาใส่กระถางอ่ะ
มือสองมือ
เออเก่งไว้เก่งไว้
ลงแท้พูดแล้วก็ผมก็มันลอย มันขี้ดินมันหมด ลอยโซ่ระวัง
โอ้ได้อีกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ได้สามตัวอีกแล้วพี่น้อง
ได้ผลละปลาดุกนะ
เงี้ยเงี้ย แถวนี้
ได้
ป้า
ได้โอ้ยปลาคอ ปลาดุกเดียว
ไปเลย จับปลา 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 เอาเนี่ย เจ๊เจ๊จับเอาเจ๊ มือบ่เบิ้ง ใจโอ้ยบ่เห็นค่ะ
ยักษ์เรียกนะ
ตอนนี้ที่เบิดแล้วเนาะ
ปลาดุกคนนั้น
นี่
ปลาดุก
นี่เดียวที่ว่าน้องเนี่ยคนนี้ ลอย โอ้โห หัวหญ้า ว่าหัวหญ้านี่แหละ ว่าเราเทศนาเจ้าแหละ มันเลยไว้ ว่า
โอ้ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปทางหลังเจ้านี่ เอาตัวน้องนี่นะ
ยังออกกูหน้ายังออกจะเกียร์กู
มันงานก่อน โอ้โหทีนี้ได้ตนาได้ตนาเนี่ยอะไรสูงสูง สูงสูงนะ เออเนี่ยมัน ได้สูงหลายกว่า ยอดนะลูก
ปลาปลาดุกพี่น้องมาพี่มาพี่มาพี่เอาเนี้ย เอาเนี้ยมา เอามา
หาเรื่องมันจะชอบโต
ลุกไหน โอ้ยกูหน้า
เอา ไป เอา เอา
ยังบอกกันว่าเดี๋ยวจะมาดู
อะไรบ้างเนี่ย
ได้แล้วพี่น้องได้ปลาดุกแล้ว นี่ว่าตัวใหญ่
เบิดบาดนี้
เบิดพี่น้องเลย
ปลายังกับบ่ย่างบาดนี้ปลาคอบ่มีจักโต
เบิดแล้วพี่น้อง
ปลาคอบ่เห็นจักโต
มวนมวนพี่น้องเลย
ส่วนเอาไปปลาใหญ่เลย
มีแต่ปลาใหญ่ๆเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง
ก็ยังบ่มีเนาะ
ที่กับโบราณ
เบิดเดียวได้หลายเลยพี่น้อง
ที่ก็ยังบ่มี
ได้หลายเติมเนาะนี่ ปลาปาก ปลาปากพี่น้องปลาปากก็ปลาดุก นี่น้ำ นี่เนาะ สองถังพวกพี่น้องเลย
นั่นน่ะขึ้นมาครับ
โอ้หลายหลายหลายมีแต่ปลาปาก
ขึ้นมาไปเรียกขึ้นมาแล้ว
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มันไปซื้อปลาอย่างนี้มันเขากิน
โอ้เนาะ
ขึ้นมาขึ้นมาทางน่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
งามพี่น้องปลาปาก
พ่อน่ะเปลืองน้ำ
งุมกับมือ งุมกับนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
ปลามันนี่ เฮ็ดหยังกันนี่ก็มี โอ้ได้สามตัวมันก็บ่ได้
บ๊ายบายสบายดีเด้อ